เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame pangpond มาอยู่กันใน freefire เช่นเคย คราวนี้รู้สึกว่า freefire จะอัปเดตตั้งแต่วันก่อนแล้วใช่ไหมโอเค ซึ่ง part ที่แล้วผมหลังจากเล่น อะไรวะสี่ เล่นสี่สี่ด่านทั้งสองด่านใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้ freefire อัปเดตเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างมารู้สึกว่าผมไม่เคยเล่นอัปเดตอย่างเงี้ย ผมไม่เคยเล่นไอเกมอัปเดตนะ ซึ่งอัปเดตกันอย่างก็เล่นนะเล่นตลอดเลย มาดูว่าแบบไหนกันมาชมกันเลย ดูว่าอัปเดต เปลี่ยนแปลงไหมโอเค นี่ไงตอนนี้ พื้นหลังก็เปลี่ยนแปลง พื้นหลังก็เปลี่ยนแปลงหน้า โอเครู้สึกว่าก็แน่นอน แน่นอนก็เช่นเคยเหมือนเดิมนะ คราวนี้เราจะมาเล่นโหมดทั่วไปดีกว่า ซึ่งวันก่อนผมก็ตายเลยนะ โอ้โห เกิดเราตายเลย โหมดซีซีนี่ก็ได้นะ มาเดี๋ยวตัวละครก่อน รู้สึกว่าตัวละครน่าจะอัพหมายมั้งอ๋อไม่ใช่ นี่มันมีอะไรไหม โอเค อันนี้จดหมายก่อนแล้วก็จดหมายได้รางวัล เอาเป็นว่ารับทั้งหมดดีกว่า โอเคมาเราจะมาเล่นโหมดทั่วไปนั่นก็คือ เอาเป็นว่า เล่นทะเลทรายไหม เว้ยไม่ใช่ เกาะสวรรค์ทะเลทรายมีไหม ทะเลทรายอยู่ไหน รู้สึกว่าน่าจะอัปเดตก็ไม่มีนะ วันที่4หรือ16เล่นดีไหม เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามันจะ rampage uprising มันคืออะไร โอเคนั่นก็คือมี3ฐาน A and B และ C ใช่ไหม แล้วก็ต่อไป โอ้ป้องกันฐานจากศัตรูคะแนนจะได้การคะแนนการยึดจะไม่เพิ่ม แล้วก็จะมีการปะทะในฐาน แล้วก็อันนี้จะได้รับยุบและกฎพิเศษจากกองแรมเพจ ก็สุดท้ายก็คือหากไฟลุกแล้วก็ได้ยุบแล้วก็พิเศษฐานะจะโดนระเบิด ใช่ไหม คราวนี้เราจะมาเล่นกันเพจยูซิงมาแบบทะเลทรายรู้สึกว่าผมไม่เคยเล่นไอ้นี่มาก่อนเลยนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาเริ่มเกมได้ เริ่มเกมได้มารู้สึกว่าจะมีอะไรพิเศษไหม ถ้าไม่ใช่หมูทั่วไปก็ไม่แน่ไม่น่าจะใช่มั้ง ผมเป็นเลี่ยนไหวเนี่ย เล่นยังไงวะน่าจะวิธีการเล่นก็ยิงแล้วก็จะได้รางวัล เคก็พูดเล่นเข้ามาเพิ่มมันต้องนานเลยเว้ย มาเริ่มได้ โอเคเริ่มได้เลย คราวนี้ผมไม่ต้องเล่นไอ้หมวดทั่วไปแล้วนะต้องเล่นไอ้นี้ดีกว่า นี่ไง ด่านนี้มันก็คล้าย44โว้นี่ไงมีปืนใหม่ด้วย มีปืนใหม่เอาเป็นว่าเอานี่ดีกว่า ซื้อ เอ้าเฮ้ยนี่มันฉาก cutscene นี่ อันนี้สายฟรีได้ปืนอย่างว่าโอเคได้แล้ว มันเป็นด่านคล้ายกับไอ44นะ มันใช่หรอวะไม่น่าจะเหมือนคล้ายถึงการไอ44เนี่ย มันเป็นด่านทะเลทรายซะมากกว่า เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนเพื่อนเอ้ยกับเกมกระตุก เกิดอะไรขึ้นวะเกมกระตุก โอ้ยมันวิ่งกันมันวิ่งกันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ยังไงยังไง ยิงแม่ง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 โอ้ยไม่ ยังไงวะ ด่านมันคล้าย44ซะมากกว่าแล้วก็เอาปืนนี่ แล้วก็เติมยา โอเคอ้าวไม่ทันเวยเลย รอช้า โอเคมันอยู่ไหนยังไงยังไงปั๊บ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  เฮ้ยยังไงยังไง เจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอเคเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยใครวะใครวะ ใครวะเฮ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่มึงออกมาออกไปออกไปออกโดนตาย โอ้โหตายซะเถอะ รู้สึกว่าผมว่าต้องเอาปืน ซื้อเลย เติมยาเวนกลับไม่ทันผมต้องรอช้านานเกินไปดูนี่ยังไงวะ ผมไม่เคยใช้ปืนอย่างนี้นะ Very good มาเตรียมพร้อมเลยกระโดดก่อน จับตาไว้นะ โอ้ยไม่ต้องแล้วนั้น เข้าไปในบ้านก่อน โอเคมามันอยู่ไหน โอ้ยนี่ ยิงมาไว้ยิงมาไว้โอ้ยเรียบร้อยโอ้ยโอ้มันอยู่ข้าง ตรงนั้นตรงนั้นระวังระวังดีเอาไปว่าเลือก ซื้อยา เอานี้ อันนี้มันคืออะไรผมไม่เคยใช้ปืนอย่างนี้นะ รู้สึกว่าน่าจะเติมไอวอลใช่ไหมโอ้ยระวังระวัง ไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนอยู่ไหนอยู่ไหนตายแล้วเหรอโอ้ยมันอยู่นี่โอ้ย เกยโดนยังโดนโดนโดนโอ้ยไม่ทันเรียบร้อยตาย โอ้โหเวรกรรม ซื้ออันนี้ดีกว่า มาจะพ่อว่าจับตาดีๆว่าอย่าให้ใครมันมาอย่าให้ใครมันมานะ ว้ายลงไปลงไปลงไป อยู่ไหนมันอยู่ไหน ยิง เอามันอยู่ไหนมันหายไปไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนมันอยู่ไหน โอ้ยปืนนี่มันคืออะไรวะ เฮ้ยมันจะยิงลำบากอ่ะ ใช่ดิมันยิงลำบากง่ายๆนะ What? โอ้ยโดนเรียบร้อยได้เท่าไหร่วะได้ฆ่าได้2คนเรียบร้อยโอเคผมฆ่าได้2คน มาต้องไปก่อนต้องไปก่อน No music มันอยู่ไหนครับพี่ดอง ป้อมบอมไม่โดนโอ้ยไม่ทัน ต้องเปลี่ยนปืนดีกว่าปืนเอาปืนนี้ดีกว่า ปืนอันนี้เติมยา ระเบิด เนื้อแมวผสมขี้แมวขี้ไก่เลือดสยองขวัญ <laughs> ยอกยอกยอก มาถึงเวลาแล้ว ปั๊บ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  ยิงเพื่อนกันนะเหรอ อย่าให้ยิงนะ โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วยิงหัวยิงหัวโอ้ยยิงหัวเรียบร้อย คุณพระช่วยแม่เจ้าแม่คุณพระช่วยกล้วยทอดโอ้โหต้องซื้อแป๊บ1 2ระเบิดระเบิดระเบิด ซื้ออย่างว่าโอเคซื้อแล้วเป็นอมตะ เดี๋ยวมันมาอย่างวะหรือไว้ก่อนหรือไว้ก่อน เฮ้ยนี่ไงดูไว้ดูไว้ดูไว้ ยิงหัวจะยิงหัว ปาระเบิดแม่ง ปับปับปับไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน ลง อยู่ไหนอยู่ไหน เกมแม่งกระตุกอีกแล้วอ้าว defeat เอ้า กูชนะเลยเอ้ากูแพ้ ต่อเลยนะกูแพ้ เอาคืนแม่งเลยยิงหัวกูแพ้ อ๋อรู้แล้วให้ยิงถึง100ใช่ไหมก็ตอนแรกก็ผมไม่รู้นะ โอ้ยมาคราวนี้เล่นใหม่เล่นต่อเล่นต่อกูแพ้เลยกูแพ้ มาทำต่อเลย เดี๋ยวเวลาเล่นต่อโอ้ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันอารมณ์คล้ายสินะแต่พอรู้ดีเอาโอเค รู้สึกว่ามันอัปเดตผมก็ไม่รู้นะ อัปเดตเปลี่ยนไป มาเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อยืดกว่าด่าน40เหมือนไอ้รอบที่แล้วนะ ต่อเลย ยิงชนะให้ถึง100ให้ประมาณนั่นแหละชนะให้ถึง100เตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวได้พร้อมใจ พี่น้อง3คนถึงเวลาไปฆ่าพวกนั้นไหมถึง100นะ มาเฮ้ย ถึงเริ่ม โอเครู้แล้วอัปเดตอยู่ ซื้อ ว่าแต่ปืนอ่ะ หรือว่าจะให้ต่อยใช่ไหม มันจะว่าจะให้ต่อยอ๋อไม่ปืนต้องเอาปืนก่อน ทดสอบยิงแป๊บ โอ้ยแม่งกระตุกอ่ะ อ๋อ cutscene มันต้อง cutscene นี่หว่า เฮ้ยเรากันมัน โอ้ยยิงมา ปั๊บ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  ยิงไม่โดนอ่ะเกมมันกระตุก เกมมันกระตุกอ่ะยิงไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นวะมันต้องซื้อปืนก่อน ปืนไอซ์กายมันก็เป็นปืนไอเนี้ย มาต้องกันไว้กันไว้กันไว้ เฮ้ยเกมมันกระตุกเกมมันกระตุกกระตุกใช่ไหม เตรียมพร้อมได้เลย2ใช่ไหมโอ้โหพวกนั้น โอ้ยมันอยู่หน้ามันอยู่กูเลยมาเจอกูแล้วปั๊บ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 โอ้ย โอ้โหพวกนี้ ทีมเราแพ้แน่นอน ยังไงวะเอาเป็นว่าปืนดีกว่า เฮ้ยทีมเราแพ้ แน่นอน ยังไง เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน โอ้ยไม่ต้องมาเนี่ยมึงปล่อยอ๋อไม่โดนตายเอ้ยมันยืนอยู่ที่หน้าต่าง เฮ้ยกูเดือดแล้วกูเดือดกูเดือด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 ร้อน เดี๋ยวนะ ปั๊บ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 นี่ไงนี่ไง โอ้โหสวายวิ่งเร็วนึกว่าใส่กันเหตุ กูแพ้แน่นอน ทีมเราแพ้ ดูดิ26ใจเอ๋ใจโอ้ยอุ้ยมันแรงอ่ะพวกนั้นมันโปรหรือเปล่าเฮ้ยพวกนั้นมันโปรผมต้องใช้ปืนนี้ดีกว่า มา เขาจะต้องใช้ปืนแล้วสินะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ ระวังก่อนระวังก่อนพี่ระวังระวัง เฮ้ยแพ้อ่ะทำไมพวกกูมันกากชิบหายเลยพวกนี้มันไม่ได้เรื่องกากกากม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 ายต้องตีหน้าพูดคำหยาบ ปั๊บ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 โอ้มาด่ามาด่าโอ้ยไม่โดนเฮ้ย พวกกูมันกาก ระวังไว้มากูไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ยไม่ยอมใช่ไหม ปาระเบิดแม่งเพื่อแก้เอาคืน ระเบิดระเบิดมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ว่าแต่อันนี้อะไร อ๋อไม่ต้องใช้รางวัล ยิงไปยิงไป มันอยู่ไหนวะ จง มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน มายัง วิ่งหลบซ่อนหลบซ่อนไว้ โอ้ยกูแพ้54แล้วดูดิ54แล้ว โอ้ย เฮ้ยทีมเรามันกาก กากขนาดนี้เลยเหรอมันจะโหดเกินไปไหมเนี่ย โอ้ยพวกนี้มันกากชิบหาย โอเคมา ทิ้งระเบิดให้ไปไกลเลย เฮ้ยตกใจหมดเลย โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยมันต้อง เดือดแล้วใช่ไหม ปาระเบิดอย่างนี้แหละ โอ้ยทีมนั้น69แล้วทีมแดงแพ้แน่นอน โอ้ยมันต้องใช้เวลานานหน่อยนะ สวยสวยมากเลยครับพี่ พี่ครับโอ้มันต้องใช้ปืนนั่นแหละว่ามันจะต้องมันไอ้บอยระวังระวัง ไหนวะ มึงไม่ต้องมาเนี่ยเอ้ย บ้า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 โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลบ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  จริงแม่มเอาไม่ได้ เฮ้ยกูได้ห้าพวกนี้มันกากนี่หว่าเฮ้ย มันตายเพราะไอ้พวกนั้นมันกากไม่รู้ว่ามันจะเล่นแรกมันเป็นไหมอ่ะ ไอ้พวกนั้นมันเล่นไม่เป็นใช่ไหมนะครับเนี่ย มันยิงแบบไปโน่นทีละนั่นเลยโอ้ยยังไง บ้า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  โอ้ยมันกากโอ้ยไอ้พวกเชี่ยมันกาก ไอ้พวกกากไม่รู้จักสั่งสอนควายที่หายโอ้ยขอไปนะพูดคำหยาบ ผมต้องขอไปนะมันพูดคำหยาบโอ้ยโลกับเพื่อน แล้วว่าตอนนี้นี่ไง โอ้ยกากกูจะตายแล้ว เรียบร้อยแพ้โอเคเรียบร้อย100โอเคแพ้ เอ้ยทำไมมันแพ้สองครั้ง สงสัยรู้สึกว่าไอ้ผู้เล่นเนี่ยมันจะเล่นครั้งแรกใช่ไหม รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยว ผู้เล่นทีมน้ำเงินเนี่ยมันคนเดิมใช่ไหม ไอ้รูปโปรไฟล์อย่างมันก็สงสัยนะ ผมก็สงสัยไอ้โปรไฟล์นี่แหละมันน่าจะเป็นคนเดียวกัน ใช่ไหมไม่น่าจะใช่มั้ง ตอนเล็กว่ามีด่านเกาะสวรรค์ไหม เดี๋ยวรอแป๊บ มีเกาะสวรรค์ไหม เกาะสวรรค์มีไหมไม่น่าจะมี อันนี้ไหมหัวโตเกาะสวรรค์ ตี 4ถึง มาเล่นต่อทะเลทราย เฮ้ยมันต้องอย่างนี้แหละ ผมว่าแพ้3 ครั้งแน่นอนกี่ครั้งว่า1 2 3 ครั้งโอ้โห ซึ่งผมต้องขอไปนะต้องพูดคำหยาบก่อน <laughs> พูดคำหยาบนิดนึงเพราะว่าจะดู มันคืออะไรวะ โอเคเตรียมพร้อมนะเตรียมตัวคัดซีนเดี๋ยวเวลาอีก น้อยกว่าวิ ต่อยแม่งมันไส้ติ๊กตอกเอ้ยมันไส้มันไส้ รู้สึกว่าน่าจะแพ้แน่นอนดูจากใส่เสื้อแล้ว ใช่ไหม มาซื้อระเบิดแล้วก็ซื้ออะไรเค ถึงเวลาแล้ว ด้วยพร้อมคัดซีนโจมตีผู้ก่อการร้ายเดี๋ยวนี้ แม่ตรงไหนว่าก่อการร้ายไม่ใช่ก่อการร้ายแล้ว รอก่อนรอก่อน มันมายัง มีไหม น่าจะอยู่หลังนี้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ระวังก่อนระวังก่อนมันอาจจะปาระเบิดใส่ หรือว่าระวังไว้ระวังไว้โอ้ยระวัง มันอยู่ไหนมันเป็นโซนที่ไหน เฮ้ยทำไมพวกผมได้ค่า15ตอนไหนวะ มันอยู่ไหนนี่ไงนี่ไง บ้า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  เอาแย่งเอาแย่งกูเฉย แย่งกูเฉยเลยไม่นะอ้าวทำไมพวกสีแดงมันกากจังวะรู้สึกว่ามันกากหนักกว่าพวกทีมแรกเลย เดี๋ยวผมไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยนะ อ๋อมันแย่งกูเหล่าโอ้ยมันแย่งของฉันเหล่าโอ้ยไม่มันไส้ใช่ไหม ยิงแม่งยิงแม่งพวกก่อการร้ายทำไมมันอ่อนแอจังวะ บ้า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 โอ้ยเรียบร้อยฆ่าได้2ใช่ไหมเดี๋ยวเติมเลือดก่อน เติมเลือดแม่งเติมเลือดก่อน ด้านหลังแวะถ้าพวกนั้นมันมาต้องยิงด้วยนะคุณโอเคไม่มีใช่ไหม บ้าบ้าบ้า โอ้ยแย่งกูแล้ว โอเคโอเคนะ โอ้ยแบตจะหมดแล้วแบตจะหมด ผมฆ่าได้2อย่าลืม มาอยู่นี่เองอันแน่ โอเคผมฆ่าได้2ผมก็ดูมามันอยู่ไหนวะ โอ้ยมันฆ่ามันแย่งเรา no กระสุนหมดแล้วมันเป็นยังไงเปลี่ยนได้ไหม กระสุนหมดแล้วจะเปลี่ยนยังไง ขอถามจริงหน่อยกระสุน หรือว่าต้องเปลี่ยนต้องก็ต่อยแน่นอน ต่อยแม่งเลยต่อยต่อยมับมับมับ ต่อยต่อยแม่งต่อยต่อย ต่อยต่อยเอ้ยต่อยแม่ง มันอยู่ไหนมึงอยู่ไหนออกมาตรงนี้หยุดหยุดหยุดกูจะต่อยมึง บับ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 อยู่ไหนอยู่ไหนมึงมานี่มึงมานี่มึงหยุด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  โอเคเรียบร้อยกูต่อยมนุษย์ต่อยมนุษย์เรียบร้อย เด็กก็ด้วยปับปับปับต่อยด้วยต่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อยนมต่อยหน้าอกต่อย โอเคปล้นได้ไหม อยากจะปล้นปืน กระสุนหมด สรุปก็ต้องต่อยเนี่ยนะกูจะต้องต่อยโอเคกูฆ่าได้5พี่กระสุนหมดทำอะไรกูไม่ได้หรอก มังกี้สวิปบับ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 มันจงมงมันจงมงมันจงมง โอเคกูตายสามารถมาเปลี่ยนปืนได้นะ โอเคมาถึงเวลายิงแล้ว อยู่ตรงนี้นะ อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนนะ74แล้ว74อย่าแย่งกูอย่าแย่งกู โอ้ยใครยิงวะโอ้ยบันไดบันไดเดี๋ยวกูอย่าแย่งก่อนพวกกูอย่าแย่งฉันก่อน หาบันไดนี่ไงบันไดเจอแล้ว โถ่ยบันได โอเคมาถึงเวลายิงแล้วนี่ไงถึงแล้วกูถึง เฮ้ยอย่าแย่งกูก่อนอย่าแย่งกูไม่ทันแล้วโอ้โหไม่ทัน พวกกูมันยืนเบื้อพวกมึงมันยืนเบื้ออะไรวะฮะไม่งั้นกูจะตายเพราะมึงยืนเบื้ออะไรกันเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ได้เรื่องสักเรื่องเลยนะพี่น้อง โอ้ยพี่แล้วมึงจะใช้ไอ้บัวทำมะเขืออะไรแย่งแม่งเลยปอนโคตรหล่อต้องจัดไป หมูมากะไกเล่งหมูมากะไกลิงหมูมากะไกลิง ระวังพวกนั้นมันจะยึดครอง อ๋อแบตจะหมดผมต้องรอก่อน ผมต้องรอก่อนนะแบตจะหมดแบตจะหมดผมต้องรอก่อนแบตแม่ง เร็วจัง เอ้าชนะตอนไหนวะ แบตมันจะหมดจังหวะ ว่าแต่ผมฆ่าได้เท่าไหร่ แบตมันชาร์จอยู่ เฮ้ยมันชาร์จหรือเปล่าวะ โอ้มันชัดอยู่ตกใจหมดเลย อันนี้รู้สึกว่าผมชนะได้เลยนะ เนี่ยผมก็ไหนวะผมฆ่าได้7 คนแล้วโอ้โหยเนี่ยผมฆ่าได้7 คน7 8 9 11ว้าวมันฟลุกจัง รู้สึกว่าไอทีมสีแดงมันก็กากนะมันก็อ่อนแอโอ้โหย สุดยอดมากเลยว่าไอพวกกากไอสีแดงๆเนี่ย ตอนแรกก็ตายนะ ไอด่านเนี่ยไอ1 2 2 ครั้งใช่ไหมแต่พอรอบ3นี่ก็โอ้โหสุดยอดมากเลยนะ ดีมากเลยนะถ้าเล่น Free Fire เนี่ยต้องไปเล่นนี้นะโอ้โหนี่คือแอปเปิลวิ่งทะเลทรายนะเอาไว้ในนี้ก็ผมนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ผมนะเดี๋ยวอยากจะให้ผมทำเกม Free Fire นี้อีก ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยแต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับอี